สวัสดีครับทุกท่านครับ TT Unboxing มาเลยครับ เจอกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาครับ ที่ช่อง YouTube Thermaltake Thailand นะครับ วันนี้ครับเรื่องราวที่ผมจะมา Unbox จะมาแนะนำจะมาแกะกล่องให้ดูครับ เป็นสินค้าที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อตอนมกราคมที่ผ่านมาครับ นั่นก็คือพัดลมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพัดลมตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นรุ่นใหม่ เป็นซีรีส์ใหม่ของทาง ที ที Thermaltake ครับ เพราะว่าความพิเศษของเขาเนี่ยปกติแล้วเวลาเราต่อพัดลมเนี่ยจะต้องมีสายเชื่อมต่อกล่อง controller ต่อไฟหรืออะไรต่างๆ แต่ตัวนี้ครับนะฮะวิธีการในการเชื่อมต่อของเขาไม่ใช้สายไฟครับ ตัดสายไฟออกไปเลย สมมติพัดลมมี สาม ตัวจะเหลือสายไฟแค่ หนึ่ง เส้น จากปกติ สาม เส้น ตอนนี้ฮะวางอยู่ตรงหน้าผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เลยฮะ SWAFAN อี เอ็กซ์ สิบสอง RGB ครับ สำหรับตัว Thermaltake นะครับ SWAFAN อี เอ็กซ์ สิบสอง RGB ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่า SWAFAN ที่สามารถถอดใบพัดได้ สลับใบพัดได้นะครับ จะหมุนเป่าเข้าดูดออกคือสามารถที่จะสลับกันได้ แต่มันมีความ อี เอ็กซ์ เพิ่มเข้ามา ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่าน Magnetic นะฮะนี่เขามีบอกอยู่ข้างล่างนะฮะ Magnetic Connection ก็คือไม่ต้องใช้สายละใช้แม่เหล็กในการเชื่อมต่อกันถือว่าสะดวกมากนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ Swappable ก็คือการถอดใบพัด ด้านหลังก็จะมีพวกฟีเจอร์ต่างๆครับอ่ะมาแกะดูเลยดีกว่า อ่ะผมแกะกล่องนะครับเอาอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในกล่องนี้อ่ะไม่มีอะไรแล้วแกะออกมาวางตรงหน้าผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีมีตัวพัดลมสามตัวซึ่งตัวนี้จะเป็นแพ็คสามนะฮะที่หน้ากล่องเขาจะเขียนเลยนะครับก็จะเขียนเป็นคูณสามก็จะมีมาให้ในแพ็คสามตัวหนึ่ง สอง สามขนาดสิบสองเซนพร้อมใบพัดแล้วก็ด้านหน้านะฮะจะมีใบพัดเสริมมาให้อีกสามใบนะครับซึ่งเขาจะมีเป็นแบบเอ่อเขาเรียกอะไรนะ reverse นะฮะแล้วก็เป่าเข้านะฮะมีคู่มือแล้วก็พวกกล่อง accessory สายเชื่อมต่ออะไรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันมาเริ่มที่พระเอกของเรากันก่อนเลยก็คือตัวพัดลมฮะ ตัวพัดลมนะครับสำหรับตัว SWAFAN อี เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ยังคงความเป็น ที ที นะถ้าใครที่มีพัดลม ที ที อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าดีไซน์จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละกรอบจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับเป็นสีดำแล้วก็จะมี rubber ตรงบริเวณที่เป็นสกรูลดของเรื่องของการสั่นสะเทือนเรื่องของเรื่องของเสียงรบกวนนะครับแล้วก็บริเวณกรอบของพัดลมฮะจะเป็นสีขาวด้วยความที่ตัวนี้เป็น RGB ก็ในวงนอกตรงนี้นะฮะจะมีไฟ RGB ด้วยก็จะเป็นสีขาวตัวใบพัดนะครับก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันซึ่งแน่นอนนะครับเวลาเป็นสีขาวเนี่ยทำงานกับไฟ RGB มันก็จะดูสวยงามซึ่งบริเวณด้านในก็จะมีวงที่เป็นตัวไฟ RGB เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมให้ดูแบบพิเศษสังเกตดีๆครับพัดลมสามตัวเนี้ยนี่ฮะ ผมไม่ได้ขันน็อตขันสกรูแต่อย่างใดแล้วที่สำคัญผมถืออย่างนี้ไม่มีสายไฟไม่ได้เส้นเดียวนะฮะเพราะว่าความพิเศษของตัวนี้ครับอย่างที่บอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่คือมันใช้การเชื่อมต่อจากตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งจากอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยโดยใช้หน้าสัมผัสใช้ magnetic หรือแม่เหล็กนะครับในการเชื่อมต่อก็จะมีหน้าสัมผัสที่เป็นเอาง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านขั้วบวกขั้วลบแล้วใช้แม่เหล็กฝังอยู่ข้างในแล้ววิธีการเชื่อมต่ออย่างนี้นะครับให้หน้าสัมผัสเจอกันก็ สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้แล้วระหว่างตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนี่ฮะแล้วดูนะครับตัวที่สาม ผมแค่ปล่อยครับแม่เหล็กหนึบมากครับ นะฮะ วิธีการเชื่อมต่อแบบนี้แล้วเราก็จะใช้สายอีกหนึ่งเส้นก็จะเป็นสายแบบที่ทุกคนคุ้นเคยกันสายในกล่องเนี่ยเขาให้มาทั้งหมดสามเส้นคุณก็ใช้สายตัวนี้เชื่อมต่อลงกล่อง controller อีกทีหนึ่งแค่นี้เลย อ่ะอันนี้เรื่องของตัวพัดลมทีนี้ด้วยความที่มันอยู่ในซีรีส์ SWAFAN นะครับนอกเหนือจากหน้าสัมผัสที่เป็นตัวไร้สายแล้วเนี่ยนี่อ่ะผมพยายามดูว่าเอ๊ะผมลืมอะไรบ้างก็คือเป็นตัวไร้สายเลยเอาง่ายๆมันเป็น SWAFAN ที่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนใบพัดได้เพราะว่ามันมีใบพัดเสริมมาให้วิธีการเปลี่ยนใบพัดเนี่ยแค่ดันออกมาครับนะฮะ ก็หลุดออกมาแล้วคือใบพัดเนี่ยจะเป็นตัวที่ติดตั้งมาแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นตัวใบพัดที่เป่าเข้านะครับแล้วมันจะมีใบพัด reverse มาให้ในแพ็คอีกสามตัวซึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้งานกับเคสของคุณในลักษณะแบบไหนอย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าอยู่ด้านบนนะครับอยากได้ความสวยงามต้องการ reverse คือดูดออกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเปลี่ยนใบพัดได้ค่อนข้างสะดวกครับซึ่งมันจะเขียนชัดเจนนะครับความพิเศษของตัวเนี้ยตรงใบพัดมันจะเขียนชัดเจนว่าใบพัดที่เป็นตัวธรรมดาก็จะเป็นโลโก้ ที ที ส่วนตัว reverse จะมีเขียนด้านล่างนะครับ ส่วนตัวใบพัดใบพัดจะมีทั้งหมดสอง สี่ หก แปด เก้า เก้า ใบตามมาตรฐานเลยสเปคของเขาเนี่ยความเร็วรอบหรือ อาร์ พี เอ็ม ของเขาเนี่ยสูงสุดนะครับที่ สองพัน อาร์ พี เอ็ม เริ่มต้นที่ ห้าร้อย ห้าร้อยถึงสองพัน ก็ถือว่ารอบค่อนข้างสูงเลยสำหรับพัดลมขนาด สิบสอง เซนหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ สำหรับกล่อง bundle ที่ให้มานะครับล้วนแล้วแต่มีของสำคัญทั้งนั้นเลยผมรื้อออกมาวางข้างนอกแล้วก็ถือโอกาสประกอบพัดลมต่อไฟให้ดูเลยทีเดียวนะฮะทีนี้มาดูกันว่าในกล่องเนี้ยที่ผมบอกตอนแรกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจาก Quick Installation Guide นะครับวิธีการติดตั้งคู่มืออันนี้สำคัญมากอย่าทิ้งนะคนที่มีโดยเฉพาะมีพัดลมของทาง ที ที เนี่ยนะฮะในนี้จะบอก Part List นะฮะบอกวิธีการติดตั้งนะฮะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะแต่ที่สำคัญคือบริเวณนี้ฮะเขาจะมีสัญลักษณ์ Dip Switch เพราะว่าตัวนี้มันใช้กล่อง controller ซึ่งกล่อง controller สามารถต่อได้สูงสุดถึง สิบหก ตัวผมว่าเต็มที่คนเครื่องหนึ่งประมาณ สาม ตัวหรือ ห้า ตัวไม่เกินนี้ วิธีการต่อเพื่อที่ให้มัน sync on เนี่ยคุณต้องสับ dip switch ด้านหลังกล่อง controller ให้เป็นตามสัญลักษณ์ตามนี้แบบเป๊ะๆนะฮะไม่งั้นนี่บันเทิงเลยฮะถ้าต้องการแบบ sync on นะคือใช้มันใช้ได้ไฟมาแต่ว่าถ้าจะ control ผ่านแอปให้มันแบบ sync on ไปแบบทิศทางเดียวกันจะต้องผ่าน dip switch ที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะที่เหลือก็จะเป็นพวกสกรูน็อตต่างๆในการติดตั้งพัดลมทั้งติดตั้งเคสแล้วก็ติดตั้งหม้อน้ำนะฮะให้มาสามเซตแล้วก็สาย connector ระหว่างตัวพัดลมไปกล่อง controller คือในกรณีที่ถ้าคุณไม่ได้ต่อต่อติดติดกันแบบนี้ก็สามารถใช้สายแบบหนึ่งต่อหนึ่งได้นะแต่ถ้าคุณต่อเป็นเซตแบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่าน magnetic ของเขาได้เลย magnetic connection ได้เลยนะฮะอ่ะก็ให้มาสามเส้นแต่อีกเส้นหนึ่งผมใช้เรียบร้อยแล้วให้มาสามเส้นไม่ว่าคุณจะต่อวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยหนึ่งเส้นต้องใช้แน่ๆเพื่อลงกล่อง controller แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับที่จากกล่อง controller ไปลงที่เมนบอร์ด อันนี้ก็จะเป็นสายเชื่อมต่อระหว่างกล่อง controller นะครับ แล้วก็จะมีคล้ายๆจระบีเป็นน้ำมัน ก็เอาไว้เสริมเพิ่มเติมนะฮะบริเวณที่เป็น roller นะครับของตัวพัดลมฮะ แล้วก็สุดท้ายเลยคือกล่อง controller กล่อง controller เนี่ยสำคัญมาก คือตัวพัดลมเนี่ยคุณจะต้องเอาสายมาลงกล่อง controller แล้วไฟเลี้ยงนะฮะจาก power supply ก็จะลงกล่อง controller เหมือนกัน ด้านหลังจะมีสัญลักษณ์ dip switch นี่ฮะ ซึ่งคุณสามารถที่จะปรับตามคู่มืออย่างที่ผมบอกไปได้เลย กล่อง controller หนึ่งกล่องสามารถต่อพัดลมได้สูงสุด ห้า ตัว เขาจะมีเลขกำกับอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถามว่าทำไมถึงมีเลขกำกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะสะดวกต่อเวลาที่คุณใช้ซอฟต์แวร์นะฮะของการ control ปรับสีไฟต่างๆเนี่ยเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณจะสามารถรู้ได้ว่าพัดลมตัวนี้คือตัวที่เท่าไหร่ ทีนี้ให้ดูความพิเศษครับ เพราะว่าผมเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นจะสังเกตว่ามีสายเส้นเดียวที่มาจากกล่อง controller ถ้าผมถอดสายซึ่งตัวสายเป็น magnet ด้วยปุ๊บทุกอย่างดับหมดเลยนะครับ แล้วผมลองเสียบเข้าไปดูนะ นี่ แล้วความสะดวกของตัวนี้ครับ นี่ฮะ ง่ายๆเลย ทีละตัว หรือถ้าโอเค อยากจะประกอบก็แค่นี้ครับ จะให้ดูว่าแม่เหล็กเนี่ยมันหนึบขนาดไหนลองดูนะ นี่ผมล้างไว้นะ อันนี้ผมไม่ได้จับไว้เลยนะ ผมเออนี่ดึงฝั่งนี้เข้ามาด้วยนะอ่ะก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กที่ค่อนข้างหนึบแน่นอนครับ นี่หนึบแน่นอน เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับนะฮะสำหรับตัว SWAFAN อี เอ็กซ์ ครับ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับตัว SWAFAN อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น สิบสอง เซนด้วยนะครับรุ่น สิบสี่ เซนกำลังจะตามมา ก็มี สอง รุ่นนะครับ แล้วก็ใน หนึ่ง แพ็คจะมี สาม ตัว ผมว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ของทาง ที ที ที่อยากจะนำเสนอมาก ๆ ด้วยความที่เป็นพัดลม RGB มีกล่อง controller สามารถใช้ซอฟต์แวร์ ที ที RGB Plus สองจุดศูนย์ ได้ Neon Maker ได้นะฮะ Alexa Amazon ได้นะฮะ เอ ไอ Voice Control ทุกอย่างได้หมด แล้วก็ ที ที ที่เป็น Sync All ได้ ด้วยไฟ ยี่สิบ เมตร แอล อี ดี ผมว่าเรื่องของความสวยงามไม่ไม่พูดถึงแล้ว พูดถึงนวัตกรรมดีกว่า มันจะสะดวกต่อการติดตั้ง แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานนะครับบางคนซีเรียสเรื่องของการจัดสายไฟเนี่ยพัดลม สาม ตัวใช้สายไฟแค่ หนึ่ง เส้น เลือกติดตั้งในจุดที่บางจุดติดตั้งยาก ก็สามารถใช้วิธีการแมะเข้าไปได้เลย ก็ใครที่สนใจนะฮะวางจำหน่ายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้วนะครับ แล้วก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะฮะหลายๆคนถามถึงกันเยอะมาก วันนี้วางจำหน่ายแล้วครับนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ฝาก SWAFAN อี เอ็กซ์ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ